Welcome back to my channel BIKERINSPIRE วันนี้เรามาดูปืนลมยอดนิยมอีกรุ่นที่หลายคนถามถึงกันเยอะมาก นั่นคือ Crosman 2260 ปืนลมแบบ CO2 ที่โดดเด่นเรื่องความเรียบง่าย ความแม่นและสไตล์คลาสสิกที่ถือว่าไม่มีใครเหมือน รุ่นนี้เหมาะทั้งสายสะสมและสายยิงเล่น เพราะให้feeling ที่นิ่งใช้งานง่าย และให้ความรู้สึกดิบๆแบบปืนยุคเก่า ตัวบอดี้ภายนอกออกแบบเรียบแต่ดูเท่ด้วยสไตล์คลาสสิก ด้ามปืนเป็นไม้แข็งคุณภาพดีที่จับกระชับมือ มองใกล้ๆจะเห็นลายไม้ธรรมชาติที่ทำให้ปืนดูมีราคา ตัวลำกล้องเป็นเหล็กยาวทรงตรงที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำ ขนาดตัวปืนกำลังดีถือยิงมือเดียวหรือสองมือก็สบาย น้ำหนักไม่หนักเกินไปเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นปืนลมด้วย ภายในของ Crosman 2260 ถูกวางระบบ CO2 แบบใช้หลอดขนาด 12 กรัมทำให้ใช้งานง่ายมากเพียงแค่ใส่หลอดแล้วขันให้แน่นก็พร้อมยิงทันที ระบบภายในออกแบบให้ลมออกนิ่ง แม้จะเป็นปืนลมราคาย่อมเยาแต่ให้ความรู้สึกยิงที่smooth ไม่มีแรงสะท้านมากเกินไป จุดเด่นอีกอย่างคือการดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องซ่อมจุกจิกเหมาะกับคนที่ไม่อยากยุ่งกับระบบสปริงหรือปั๊มลม ด้านประสิทธิภาพ Crosman 2260 ทำความเร็วลูกได้ประมาณ 600 ฟุตต่อวินาทีถือว่าแรงกำลังดีสำหรับการยิงเป้า ยิงเล่นหรือกำจัดศัตรูตัวเล็กๆ รอบบ้านระยะหวังผลอยู่ที่ประมาณ 20-30 เมตร แบบมั่นใจลำกล้องยาวช่วยให้ยิงนิ่งแม่นขึ้นแบบรู้สึกได้การลั่นไกค่อนข้างนุ่มไม่ฝืดทำให้คุมวิถีลูกง่ายใครที่ชอบยิงแบบต่อเนื่องจะรู้เลยว่าเป็นปืนที่ควบคุมง่ายจริงๆ สรุป Crosman 2260 เป็นปืนลม CO2 ที่คุ้มค่ามากในงบประมาณที่ไม่แรง เหมาะสำหรับมือใหม่และคนที่ต้องการปืนลมเรียบง่าย ใช้งานง่ายแถมยังแม่นเกินราคาดีไซน์ไม้คลาสสิกช่วยให้ดูสวยและน่าเก็บสะสม ถ้าคุณอยากเริ่มต้นกับปืนลมคุณภาพดีสักตัว รุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้าใน BIKERINSPIRE ขอบคุณที่รับชมครับ